อ้าวสวัสดีครับอยู่ผมโปรดิวเซอร์หนึ่งครับ อ่าวันนี้ ออกไป เกือบดึกนะครับสามทุ่มจะออกไปกินข้าวตรงหนองประจักษ์นะครับ นะร้านกะเพราอร่อยนะฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ยขับรถยนต์มา <laughs> เจอตำรวจตั้งด่านนะเนี่ยเดี๋ยวผมกลับยูเทิร์นไปก็เจอด่านเลย ก็ เขาเป็นด่านตรวจแอลกอฮอล์นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเรียกตรวจ <laughs> รถผมเปล่า แต่ขี่ผ่านด่านนี้หลายรอบแล้วเขาก็ ไม่ได้จับ มอไซค์หรืออะไรนะครับ แต่เราไม่ใช่สายดื่มอยู่แล้วครับ เรามีมอไซค์ย้อนสอนมาด้วย เราก็ ขับปกติไปก่อนนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่า ดูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไอ้หนุ่มมึงไม่ใส่หมวกอ่ะ ขี่มาเจอเห็นด่านก็กลัวกัน นะบางคนเนี่ยขี่มาเจอด่านเนี่ยก็จอด ไม่ไปต่อ นะครับบางคนก็ไม่ไปต่อ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขานั่งรออยู่ก่อน ก็ด่านก็ตั้งทั้งขาเข้าขาออกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มอไซค์พี่เขาก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับแต่บางทีเขาก็อาจจะให้เปิด หมวกดูมีกลิ่นมีอะไรไหมนะครับ ก็เนี่ยครับตั้งหน้า หน้าเต็นท์มังกรบักเล่เลยนะ โคตรเท่อะ อันนี้อันนี้ถ้าอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าท่อดังนะครับ ส่วนทะเบียนผมก็ติดยัดซุ้มนะครับหาตำรวจบางคนเขาก็ อะลุ่มอล่วยบางคนเขาก็สั่งยัดซุ้มเขาก็จับนะครับเพราะว่า มันต้องติดโชว์ข้างหลังแต่จริงๆอ่ะเข็มขัดปียี่สิบ ติดยัดซุ้มเนี่ยมองเห็นเด่นชัดเลยนะครับแล้วก็ ของผมติดเนี่ยมันมีไฟส่องใต้ทะเบียนด้วยครับคือจะยัดซุ้มนะครับ ที่ตอนผมขับรถเก๋งเข้าบ้านนะ ก็ตีคู่มากับกระบะซิ่งคันหนึ่ง แผ่นป้ายทะเบียนหลังไม่ติดตำรวจเขาก็ไม่ได้จับนะครับเขาแค่อ่า ขอวัดแอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยติดทะเบียนหลังกันเยอะไม่ว่ารถกระบะรถเก๋งนะครับ เห็นยูเทิร์นเรายกดีกว่านะ เสียวนะครับยูเทิร์น เอาไปกันต่อ นะครับเสียงรถมันต้องอย่างนี้นะครับ ปิดต้องเป็นมานะครับ หัวเทียนบอดครับคอย จุดระเบิดพังไปตัวหนึ่งนะครับ ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ถนนตรงนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะเพื่อนๆ นี่ครับ ตอนนี้ฝนตกฝนตกเนี่ยเมื่อคืนนะครับยันเช้านี้แล้วก็ ถึงช่วง บ่ายนะครับตกจนถึงบ่ายวันนี้แล้วก็หยุดไปนะครับนี่ขนาดฝนตกทั้งวันนะตั้งแต่เมื่อคืนนะฝุ่นยังเยอะอยู่เลยครับตรงที่ก่อสร้างนะ เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เพื่อเข้าไป กินข้าวตรงหนองประจักษ์นะครับ ร้านอยู่ ติดกับอะไรนะโรงพยาบาลวัฒนา เขาผัดอร่อยนะครับ รถคันนี้ไม่มีไฟแล้วนะ ถึงแล้ว เห็นร้านอย่างนี้นะครับอร่อยมาก แต่โต๊ะเต็ม
นี่ครับ ผัดกะเพราทีเด็ดนะครับริมหนองประจักษ์นะครับนี่ อยู่ข้าง โรงพยาบาลวัฒนานะแล้วก็เนี่ยร้านซักอบ ดูบัวเนี่ยครับ ร้านอะไรอ่ะ วอตเอ็กเพสนะครับ นี่นะครับ ขี่จากบ้านมานะครับเกือบสิบโลเพื่อมากินกะเพราอันนี้จัมโบ้นะครับเราเนื้อจัมโบ้ดูข้าวพูนๆนะครับ จุกแน่นอน
อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ขี่กลับบ้านกัน ตอนนี้กำลังปรับหามุมกล้องใหม่ นะครับผมว่ามันแหงนขึ้นไปทางเกินนะฮะ โอ้ลืมเลยตรงนี้มันเป็นดิน เปียกไหมเนี่ย อ๋อไม่เปียก เดี๋ยวแวะปั๊มกดตังก่อนนะฮะ ไว้เติมน้ำมันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฝนไม่ตกว่าว่าจะเอา ขี่ เอส พันออกมาอู่นะครับ แต่ในแอปก็ขึ้นว่าพรุ่งนี้ฝนตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านนี้คนเยอะมากครับ Together Restaurant นะครับ ร้านหมูทะวันนี้หยุดนะครับ อร่อยนะร้านหมูทะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ ดี เอ็น เอ ครับ ร้านเหล้า น้ำมันเหลือสองขีดเอาไว้ค่อยเติมพรุ่งนี้แล้วกันนะถ้าพรุ่งนี้เอาบิ๊กไบค์ออกมา ไฟแดง อ๋อเทโค้งมาเลยเด็กนักเรียน ไม่ได้ขี่ เป็นอาทิตย์แล้วปวดหลังอะพอมาขี่ ตำรวจก็ยังตั้งด่านอยู่ครับตอนนี้กี่ทุ่มมาสี่ทุ่ม นะครับ ไปกินข้าวได้ชั่วโมงหนึ่ง เราต้องขับธรรมดา ที่สุดนะ เดี๋ยวตำรวจเขาจะว่าเราซิ่งเราอะไร อันนี้ก็น่าจะคนเลิกงานกลับบ้านกันนะ ก็ด่านนี้ก็หน้าเต็นท์มังกรนะครับ ก็เป็นด่านอ่า ตรวจแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็อ่ารถคันไหนนะครับ ต้องสงสัยก็จะขอค้นนะครับ อย่างเช่นว่าทะเบียนไม่ต่ออะไรเงี้ยก็จะให้เรียกแล้วก็ขอตรวจสอบนะครับ นี่ก็เป็นพี่ตำรวจนะครับ เราก็เข้าช่องเล็กไปนี้ครับ นี่ก็ อ๋อเต็นท์มังกร นะครับมีใคร รู้ไหม ครับ ไปกินข้าวในเมืองบ้านผมอยู่เนี่ยข้างปั๊มบอทอเนี่ยครับหมู่บ้านนาราวิว ไม่ได้เดิมครับ ครับ อืม
พี่รถเสียงดังครับ
ครับ
เสียงดังแล้วอื้อเลย
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงไปหาร้อยเวรหน่อยนะครับ ขึ้นรถนะครับพี่นะ
อืม โดนเรียก <laughs> เอาให้มาหาร้อยเวรเราก็มานะ เอาตามนั้น ด่านฝั่งนู้นไม่เรียก อ๋อครับด่านฝั่งนี้ขอ อ่าให้ผมมาหาร้อยเวรหน่อย อ่ะครับพี่เขาก็ตักเตือนนะครับ ตักเตือนว่าอ่าท่อรถเราเสียงดัง นะครับ แต่ปกติด่านนะผมขี่ผ่านหลายรอบเขาก็ไม่เคยเรียกท่อดังนะ อ่าอันนี้เห็นเขาบอกว่าอ่าสารวัตรย้ายมาใหม่ เขาบอกว่าอ่าท่อเราดังเขาก็เลย เรียกไปตักเตือนนะครับ ก็ ต่อไปเห็นด่านแล้วก็ อย่าเข้านะครับ ปกติไม่จับเนาะ ก็อันนี้โดนไปก็ยังดีนะครับที่เขาแค่ตักเตือนนะครับ เรียกเราไปตักเตือนก็ ดีไปครับ ไม่งั้นโอ้โหโดนปรับ นะอย่างน้อยพันสองพันนะครับท่อดัง นี่ขนาดผมขี่แบบ เบานะก่อนเข้าด่าน ขอบคุณสารวัตรด้วยนะครับที่ แค่ว่ากล่าวตักเตือนนะครับ อ่ะเราก็เข้าบ้านเนี่ยด่าน ด่านกับบ้านห่างกันโลนึง ครับก็บอกเขาว่าเดี๋ยวบ้านก็อยู่แค่เนี้ยครับพี่โลนึงอยู่ข้างปั๊มเนี่ย อ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ เกือบไปโคตรเท่